มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตังหงิดใจเกี่ยวกับ B 2.0 เดิมทีเขาจะถูกขายเป็นแพ็ค 3 ตัวที่มี Hatchet กับ How G1 แต่ก็โดนยกเลิกไป มันไม่แย่นะครับ ดีไซน์แทบจะหลุดออกมาจากหนังเลย สัดส่วนตามตัว detail ต่างๆ สุดยอด แต่เมื่อได้จับเล่นมันไม่ได้มีอะไรใหม่ สีเหลืองตามตัวก็ลงสีมาไม่เข้ากัน ระหว่างเนื้อพลาสติกกับ painting โทนสีมันไม่เหมือนกัน แต่สีนี้เป็นสีที่ทำให้เข้ากันได้ยากมากๆสีหนึ่ง จุดขยับนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังกับหุ่นตัวนี้เลยครับ เอว ข้อมือ bicep หมุนไม่ได้ ตัวก่อนหน้า เอวยังหมุนได้ และมันไม่มีทางเกี่ยวข้องกับการแปลงร่างเขาเลย เพราะการแปลงร่างของเขามีความคล้ายคลึงกับตัวเบอร์ 18 หากใครไม่ชอบระบบแปลงตัวก่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันจะทำให้คุณไม่อยากแปลงเขาอีกเลยร่างรถก็เป็นรถเต่า Volkswagen มันดูสวยดี แอบตลกเหมือนกันนะครับ ที่บีภาคหนังมีหน้ารถเหมือนกับการ์ตูนมากกว่า B86 ล้อลงสีมาแถมติดหมุด โดยรวมมันคือหุ่นทำใหม่มาสวย แต่มันเหมือนกลับมาอยู่ที่เดิม จุดขยับก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ผมหวังว่าตัวใหม่ๆที่จะทำไป 2.0 จะไม่เจอปัญหาแบบบีตัวนี้ แค่นี้แหละ